สวัสดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่พักใหม่ตอนนี้พี่ฮอมอยู่ บ้านแม่แมะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จริงๆถ่ายไว้เพราะว่าอยากบันทึกความทรงจำเฉยบ้านพัก หลังนี้ฝากปีที่แล้วมายังไม่ได้ทำอะค่ะ ถัดไปตรงนู้นไกลๆจะเป็นบ้านต้นไม้ ตรงนี้ก็จะมีลำธารวิวมันก็จะดีหน่อย แล้วที่นี่ก็จะมีนานแล้วล่ะค่ะ ปึ๊บปึ๊บ เคยมาเชียงดาวประมาณ จริงๆมาสี่สี่ห้าครั้งแล้วค่ะ อ่าครั้งแรกๆจะไปพักที่ดอยหลวงเชียงดาวแต่ว่าครั้งหลังก็จะมาเชอชีวา มาเชอชีวาแล้วก็มาบ้านต้นไม้ แล้วก็มามามาบ้านต้นไม้ซ้ำแต่ใจ ใจอยากจะพักเชอชีวาอยู่นะสักคืนแต่ว่า เชอชีวาเป็นที่ที่เคยมากับ แฟนเก่า <laughs> กับคนที่เคยอยู่ด้วยอะค่ะแล้วก็กับกับเพื่อนๆถ้าถ้าสมมติมาแล้วตัวเองต้องอยู่ มันแน่นอนมันคิดถึง ไหนแอบไปส่องดูสิ ยังร่มรื่นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นซิลฟิลฟิลกระท่อม <coughs> ติด ติดลำน้ำ เดินกลับเดินกลับค่ะ คิดถึงนะเชอชีวา เนี่ยอีกสักนิด